Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนสี่เกลอติดเกาะ อี พี หนึ่ง
ไงโกนเรียกพวกข้ามามีอะไรหรือเนี่ย
คือว่าข้าไม่ได้เอาตังมา
เอ้ยเงินเดือนข้าก็ยังไม่ออก
ใจเย็นเพื่อนข้าไม่ได้จะมายืมตังค์ไอ้นี่ก็ปฏิเสธเร็วเกินเห็นข้าเป็นคนยังไงเนี่ยก็เป็นคนอย่างนี้แหละ
เขารู้กันทั่วจักรวาลแล้วอีกโกน ร้อนว่ะ
ที่เรียกมาวันเนี้ยเพราะมีเรื่องดีๆจะมานำเสนอ
มีเรื่องดีๆมานำเสนอ
ไอ้ประโยคแบบนี้มันคุ้นๆนะไม่ขายประกันก็ธุรกิจเครือข่ายอ่ะพวกมึงจะบ้าเหรอนี่ดูอะไรอ่ะตั๋วเที่ยวเกาะฟรี
อ๋อดีใจด้วย
เออขอให้มึงสนุกนะโกรนไปดีมาดีไปอย่างสงบเรื่องทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพวกข้าจะดูแลเองกูยังไม่ตาย นี่มันเป็นตั๋วฟรีสำหรับสี่คนข้าจะชวนพวกเองไปด้วยเนี่ยสามวันสองคืนเอาไหมที่พักอาหารฟรีบริการดุจดั่งราชาฮะ
ฮะ หนูไปด้วย
หนูด้วย ก็ตั้งใจมาชวนไปเนี่ยแหละแต่ที่แน่ขาดอีกหนึ่งคนแก๊งเราก็เหลือไอ้จอร์จกับไอ้ขาวเนี่ยที่ยังไม่รู้ ถ้าชวนใครสักคนอีกคนหนึ่งมันต้องน้อยใจแน่เลยว่ะ
ข้ามีวิธี
เหล่ามาสิ
กูไม่เหลาเดี๋ยวแสดงให้ดูเลย ฮัลโหลขาวเหรอ
เออว่าไงโยง
ร้านมึงเป็นไงมั่งคนเยอะไหม
โอ้ยประมาณสิบล้านคนได้นี่กูจะบริการไม่ไหวแล้วเนี่ย
โหขายดีขนาดนั้นเลย
เออร้านกูจะทรุดอยู่แล้วเนี่ยลูกค้าเยอะจัด
โอเคโอเคงั้นไม่กวน เท่านี้ก็เรียบร้อย
คืออะไรอ่ะข้าไม่เข้าใจอ๋อข้ารู้ละ
ใช่ไหม
คืองี้เว้ยไอ้ขาวมันขี้โม้ร้านมันโคตรเงียบอ่ะเพราะลูกค้าตายคาร้านมันไปหลายคนละไอโยงแค่จะหลอกให้มันพูดว่าไม่ว่างเฉยๆเราจะได้ชวนไอ้จอร์ดไปแทนใช่ป่ะ
ถูกต้อง
เอาละงั้นตกลงว่าเราจะไปกันสี่คนก็คือโย่งข้าไอ้กล้ามแล้วก็จอร์ดพรุ่งนี้เจอกันที่เกาะเพื่อน
ตามนั้น
แล้วเจอกัน
เคียวโกะเดี๋ยวฉันจะไปทำธุระข้างนอกสักสามวันสองคืนนะ
ไปไหนไปกับใครไปยังไงกลับมาเมื่อไหร่
ปฏิโทนี่แมวหรือเมีย
เป็นเมียได้ด้วยเหรอเมียว
ไม่ได้ แล้วหน้าเนี่ยมันจะใกล้ไปไหม
เจ้านายไม่อยู่แล้วเคียวโกะจะใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไง
กูเป็นคนนะไม่ใช่ออกซิเจน
เคียวโกะเหงา
ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจะไปฝากครูดาวเรืองไว้
ทำไมต้องเป็นครูดาวเรือง
ก็เห็นสนิทกันไม่ใช่เหรอ
ครูดาวเรืองกับเคียวโกะเป็นศัตรูหัวใจกัน ครูโย่งไม่เคยรู้เรื่องนี้
เจ้านายใจร้าย
เดี๋ยวฉันเอาปลามาฝาก
ตัดภาพมาที่ครูดาวเรือง
ทำไมอยู่ๆรู้สึกเหมือนอันตรายจะมาเยือนครูครับขอตังเติมเกมหน่อยเกมอะไรคะคลายมาร์ฟไมครับ
ตัดภาพมาที่บ้านกล้าม
ที่รักเอาปืนออกมาทำไมเมื่อกี้ล้างจานอยู่ดีๆก็รู้สึกมันจะได้ยิงคนขึ้นมา ว่าแต่มีอะไรเหรอฮะเออคือเขาจะต้องไปสัมมนางานที่ต่างจังหวัดสามวันสองคืนฮะงานอะไรเธอมีงานทำด้วยเหรอก็มีสิเขาเป็นนายธนาคารอยู่ สภาพอย่างนี้เนี่ยนะนายธนาคารจริงเขาแอบทำไม่ให้ใครรู้แม้แต่เมียด้วยเหรอใช่มันเป็นกฎข้อห้ามของทางธนาคารธนาคารอะไร ธนาคารเต้าตึงโมแห่งชาติ งั้นก็ไปได้เลยจ้ะเขาจะเป็นกำลังใจให้อยู่ที่บ้านนะขอบคุณมากจ้ะที่รักที่เข้าใจ แม่ครับ ว่าไงเป็ด ครูโย่งเขาจะลาไปเที่ยวเกาะสามวันสองคืน อ้าวพ่อครูโย่งเขาจะไปเที่ยวทะเลสามวันสองคืนเนี่ยไอเป็ด สามวันสองคืนเหมือนกันเลยเนาะ คงไม่ได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันหรอกเดี๋ยวผมไปหยิบกระสุนมาให้นะแม่ไอเป็ดหุบปาก
เช้าวันต่อมา
ไปโดนหมาที่ไหนฟัดมาเนี่ย
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโดนอะไรมา
เมียมึงโคตรเถื่อนเลยกล้ามพอ อะไร ด่าพ่อล้อแม่ยังพอคบด่าเมียที่เคารพคบไม่ได้เออโทษทีขอให้มึงมีวันดีๆแบบนี้ตลอดไป
เป้าหมายของเราคือเกาะนูนใช่ไหม
ใช่แล้วเราต้องขึ้นเรือไปอ้าวแล้วจอร์ดล่ะโย่งโทรตามหน่อย
ฮัลโหลจอร์จ
เออโย่ง
มึงอยู่ไหนเนี่ยเขามารอกันครบหมดแล้ว
เฮ้ยโทษทีว่าเพื่อนมันมีจอมปลวกรูปร่างคล้ายสไปเดอร์แมนโผล่ขึ้นมาข้างๆบ้านเนี่ยข้ากำลังทำพิธีขอหวยอยู่
อ้าวแล้วที่นัดกันไว้ล่ะ
ข้าส่งปกโป๊กไปแทนแล้ว
ปกโป๊กเนี่ยนะ
เออมันอยากไปกับพวกเองฝากดูแลมันด้วยล่ะแค่นี้ก่อนนะตูดตูดตูด
งานค่ารอพวกเราไอ้จอร์จไม่ว่างส่งปกโป๊กมาแทน
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกปกโป๊กมันก็น้องสาวไอ้จอร์จไง
น้องสาวอะไรมันเป็นผู้ชายที่สำคัญมันจ้องจะเล่นกูอยู่
มาแล้วจ้า โอ้
ไอ้โอ้ย
ปะหนูพร้อมแล้วพวกพี่ล่ะพร้อมหรือยัง
มึงอย่าพูดแบบนี้มันน่ากลัว ปกปก
คะ
เอ็งนั่งหันหน้ามาทางนี้ทำไม
ก็หนูอยากดูพวกพี่ชัดๆว่าไง
เฮ้ยโยง ไม่รู้สึกอะไรมั่งเหรอที่ปกปกมานั่งจ้องหน้าเงี้ย
กูนั่งกรรมฐานอยู่
ไอโยงมันกำลังหนีจากโลกแห่งความเป็นจริงเฮ้ยกล้ามสะกิดมันหน่อยดิ
อย่ามายุ่งกับกูตอนนี้กูเข้าสู่ทางธรรมไม่มีใครทำร้ายกูได้
ไก่
ไก่นะพ่อกูเว้ยปกโป๊กถ้าไม่อยากตกเรือมึงก้มหน้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ถ้าไม่อยากตกเรือมึงเงยหน้าเดี๋ยวนี้
อะไรของพวกพี่เนี่ย
ฮึบกูนั่งกรรมฐานด้วยดีกว่าอ่าท้องฟ้าช่างสวยงาม
มองหน้าหนูสิพี่ว่าแต่เมื่อไรมันจะถึงเนี่ย
เอ๊ะทำไมรู้สึกมันตูดเปียกๆเฮ้ยโคลนน้ำเข้าเรือฮะ
เฮ้ยจริงด้วยพี่น้ำเข้าเรือ
เรือรั่วไอโย่งเรือรั่ว
ฮะรั่วได้ไงวะ
เฮ้ยน้ำเข้ามาใหญ่เลยอะไอ้ปกโป๊กพ่อเองตูดแหลมแน่เลยทิ่มเรือทะลุ
พี่จะบ้าเหรอดูดีตูหนูแหลมตรงไหน
เฮ้ย
แต่กออยู่ข้างหน้านี้แล้วสละเรือแล้วว่ายน้ำกันดีกว่ามึงคนแรกเลยเอื้อพี่โยงใจร้ายอ่ะพวกเราก็ต้องโดดลงเหมือนกัน
เอาก็เอาวะแต่กูว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ เอ็งดำน้ำแล้วก็กลั้นหายใจไปละกันอีกนิดเดียวจะถึงเกาะละเออเอาก็เอา
ทั้งสี่คนก็ได้ขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย
โอ้ยมีใครเป็นไรหรือเปล่า
ไม่ต้องเป็นห่วงผู้เสียชีวิตปลอดภัยดียังจะมาเล่นอีกเอ็งว่ายน้ำเป็นไม่ใช่เหรอทำไมสภาพเป็นแบบนั้นนะตอนว่ายน้ำอยู่กูหาวนอนน้ำเลยเข้าเต็มปากเลย
หาวนอนตอนว่ายน้ำ
ทำไมปกปกตัวไม่เปียกเลยวะบินมาเหรอ
ใช่หนูบินมาด้วยแรงตีนจากพี่โย่งสมน้ำหน้า
ว่าแต่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็นี่เป็นเกาะที่เองจะพามาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ถึงเกาะเราเลยเกาะเราอยู่ถัดไปอีกอ้าวงานหยาบ
อุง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 หนูเหมือนแมวน้ำไหม
แล้วเรือเรายังอยู่ดีไหม
น่าจะจมลงทะเลไปแล้ว
รอดูท่าทีก่อนเผื่อมีคนมาช่วยไม่มีใครมาช่วยหรอกล่ามเกาะนี้เรามากันเองแล้วอีกอย่างมันไม่ใช่ทางสัญจรของเรือ
แล้วมึงรู้ได้ไงโกรน
แค่ดูก็รู้แล้วถ้าเกิดว่ามีเรือสัญจรมาจริงๆแถวนี้ก็เจริญแล้วดิวะนี่มึงดูดิมีแต่ป่าทรายทะเล
ใครก็ได้ก็ปกโป๊ออกไปดีวะหนูหิว
ข้าว่าต้องทำที่พักชั่วคราวก่อนใกล้มืดแล้วเดี๋ยวหาของกินด้วยเลยแล้วกันเพราะว่าข้าก็หิว
งั้นเดี๋ยวมาแบ่งหน้าที่กันเลย
เป็นความผิดของข้าที่ทำให้ทุกคนต้องมาลำบากเพราะงั้นกล้ามกับโย่งเองไปสร้างที่พักนะปกโป๊กไปล่าสัตว์ส่วนข้าจะขอนั่งสำนึกผิดอยู่ตรงนี้แหละสร้างที่พักกับหาอาหารเสร็จแล้วเรียกด้วย
อย่ามาเหลี่ยมไปช่วยพวกข้าทำที่พัก
ชิ
แล้วทำไมหนูต้องไปล่าสัตว์คนเดียวล่ะเนี่ย
เอาแบบความจริงหรือโกหกก่อน
เอาโกหกก่อน
เพราะดูเองท่าทางล่าเหยื่อเก่ง
แล้วความจริงล่ะ
เผื่อเสือจะคาบเองไปกิน
ถ้าหนูตายนะจะมาอัดตูดพี่คนแรกเลย
ก็จบไปแล้วสำหรับสี่เกลอติดเกาะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ